โรงหนังร้าง อาคารโรงหนังเก่าตั้งตระหง่านกลางใจเมือง ทิ้งร้างมากกว่าสิบปี ป้ายหนังสีซีดจางผุพังแขวนลงมาเอียงๆ แก้วหน้าต่างแตกเป็นเสียงๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยังคงเกาะติดอยู่ที่ตะขอ เศษแก้วกระจัดกระจายบนพื้นทางเดิน ส่องแสงราวกับเศษน้ำแข็ง ประตูทางเข้าเหล็กดัดสีเขียวขึ้นสนิม ครึ่งหนึ่งเพเยอ แง้มเปิดพอให้เห็นความมืดข้างใน กลิ่นเหม็นอับชื้นลอยออกมา ปนเปื้อนด้วยกลิ่นเน่าเหม็น เหม็นเหมือนผลไม้เน่าเสีย หรือซากสัตว์ ฟุ้งกระจายในอากาศ โถงต้อนรับกว้างขวาง แผ่นหินอ่อนกระเบื้องพื้นแตกระแหง ขี้เกลือเกาะเต็มไปหมด พรมแดนเก่าๆ ขาดเป็นเส้นๆ เปื้อนคราบเหลืองน้ำตาล และคราบสีแดงดำคล้ายเลือดแห้ง ฝุ่นผงหนาปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ลอยฟุ้งขึ้นทุกครั้งที่มีลมพัดผ่าน ใยแมงมุมขาวห้อยย้อยจากเพดานสูง โคมไฟระย้าโบราณเก่าแก่แขวนเอียง เศษประดับแก้วหล่นกระจายอยู่บนพื้น แสงสีส้มจากไฟข้างนอกหลอดเข้ามาทางหน้าต่างแตก ทอดเงาประหลาดบนผนัง เสียงน้ำหยดจากหลังคารั่วดังสม่ำเสมอ เสียงลมผ่านช่องแตกร้าวของผนัง ราวกับเสียงร้องไห้หรือครวญคราง ทำให้ขนลุกซู่ไปทั่วร่าง เสียงเท้าเดินไปมาจากบันไดขึ้นชั้นสอง แม้ไม่เห็นใครเลย ทางเดินไปโรงฉายแคบคับ ผนังปูนลอกเป็นหย่อมๆ เหลือแต่อิฐแดงเปียกชื้น กาเพดานย่นย่านห้อยลงมา โปสเตอร์หนังเก่าฉีกขาดติดผนัง ใบหน้านักแสดงผุพังจนมองไม่ออก เหลือแต่ดวงตาจ้อง โรงฉายหนังมืดสนิท เก้าอี้นั่งสีแดงขาดรุ่งริ่ง เรียงรายเป็นแถวยาว บางเก้าอี้โค่นล้มไปข้างหน้า บางเก้าอี้มีรอยฉีกขาดลึก ไส้ฟองน้ำเปื้อนเลือดโผล่ออกมา แผ่นผ้าใบจอฉายขาดเป็นเส้นๆ แผลฉีกขาดยาวห้อยย้อยลงมา ในความมืดทึบ แลบแสงประหลาดวาบขึ้นที่จอฉาย ปรากฏเงาร่างมนุษย์บิดเบี้ยว หน้าตาน่าสะพรึงกลัว ใบหน้าซีดขาวเหมือนศพ ดวงตาบวมเหลือกจากเบ้า แผลฉีกขาดลึกทะลุแก้ม เลือดไหลติ่งเป็นริ้วแดงดำ ปากอ้าค้างแสดงฟันขาวเหลืองคราบสกปรก